หญิง หญิง อืมมานี่มานี่ มานี่มานี่ โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ วันนี้ผมกับหญิงกำลังจะไปซื้อส้มตำกัน หญิง หญิงก็จะไปป่ะ หรือไม่ไป จะไปป่ะ สรุปไปไหม ไปไหม เธอไปไหม ไปไหม ไปแล้วก็อย่าตื่นเต้นนานๆพามาที โอเค หญิง สรุปไปหรือเปล่าเนี่ย เธอไปป่ะ ไปป่ะเนี่ย ไปป่ะ ทุกคน ตอนนี้ผมกับหญิงจะไป ซื้อส้มตำกัน หญิงเธอจะไปไหม เธอดีใจเธอเรื่องถือว่ายังไงเนี่ย ฮะ ฮะ ร้องนี่ดีใจหรือว่าตื่นเต้น ยังตื่นเต้นอีกเหรอ ตื่นเต้นอีกเหรอ หญิง หญิง อืม ทุกคน หญิงมันเห็นหมาวิ่งข้ามทาง เธอจะไปเปล่า ยังไง เออ นั่งลง นั่งลง จ้ะ หญิง ตาจะบอกให้โนะเขาว่า นั่งไม่เป็นนะ ถ้านั่งนะยิ่งกว่าหญิงนะ นี่คือแบบว่าตั้งนานแล้วที่หญิงไม่ได้ขึ้นมานั่งใช่ไหม หญิงก็ยังชิวๆอยู่เลยอ่ะ อืม ก็กำลังมองถนนหนทาง หญิง <laughs> เราไม่ใช่ไปหาหมอนะ เราไปซื้อส้มตำ เออ นั่งรอ เออ นั่งนั่งงั้นโอเคนะ ตาขับรถแล้วนะ จ้ะ หญิงเขาบอกว่า ลุยเลยจ้า โอเค ทุกคน หญิงพร้อมแล้ว ลุยละ ทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงร้านส้มตำแล้ว แต่ผมไม่ได้ลงรถ คือตะโกนบอกให้เขาตำเลย ผมอยู่ในรถ อยู่กับหญิง อืม หญิง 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 เธอจะตื่นเต้นอะไร เราไม่ได้ไปหาหมอนะ หญิง แหม นางตื่นเต้น แหม หญิง เราไม่ใช่ไปหาหมอนะ อืม เราไม่ใช่ไปหาหมอนะเธอ ฉันพาเธอมาซื้อส้มตำนะ พาเธอมานั่งรถไง อืม เนี่ย เมื่อกี้ทุกคน ผม <laughs> ผมอุ้มหญิงมานาโนะเนี่ย อืม ร้องกระเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเหมือนเด็กน้อยเลยนาโนะ ร้องอยากตามมาด้วยไม่ไหวแล้วโนะโนะขี่ไม่เป็น นี่หญิงเขาเก่ง ฮะหญิง หญิงหญิงมอง หญิงมองตาหนูตื่นเต้นนะตานี่คืออะไรเนี่ยเนี่ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะอืมอะไรเนี่ยโลกทำไมมันกว้างจังไม่เหมือนบ้านเราเลยตาอืม แหมหญิง หญิงฉันพามาแค่นี้เองนะ มาซื้อส้มตำแค่นี้ทุกคน ดู เนี่ย พานางมาซื้อส้มตำ หญิง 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 เธอคิดว่าตาจะพาเธอไปหาหมอเหรอ ไม่ได้พาไป ฮะ เธอสวยอยู่แล้วเธอ เธอจะไปทำอะไรอีก หญิง แหมนาง นางกำลังตื่นเต้นทุกคน ตื่นเต้นกับถนนหนทาง แหม อืม หญิง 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 หญิงแหมดูดิทุกคน นางมองข้างทาง นางส่องไง อะไรคืออะไร นาง นางเป็น ตัวเดียวนะที่ออกมา <laughs> ออกมาเปิดโลกภายนอกเนี่ยดูดิดูหญิงเนี่ยเขาก็จะมอง มองรถ นะฮะเห็นรถอะไรหญิง รถไง ก็มอเตอร์ไซค์ไง อืมหญิง หญิงถ้าเป็นตื่นเต้นนะหญิง ถ้ามันตื่นเต้นแหม ถ้ามันตื่นเต้น อืมนี่คืออะไรนะฮะยาตาตาหนูตื่นเต้นนะตาอืมหญิง หญิง หญิง อืมใช่มันใช่มันนี่มากอดกับตานี่มันตื่นเต้นมากอดกับตานี่ ฮะ หญิงตาจะบอกว่าเธอเก่งที่สุดเลยนะ เก่งกว่าคุณแม่เธอเก่งกว่าทุกตัว อืม อืม ดูเด็กน้อย เด็กน้อยเขากำลังสนใจ โลกภายนอกอยู่ว่าเป็นยังไง อืม นั่งเป็นคุณหนูเลยนะ <laughs> นั่งเป็นคุณหนูเลยนะ หญิง หญิง หญิงไม่หันมาตาเลยนะ แหมมองใหญ่เลยนะ อืมวันนี้คือผมซื้อ อ่าส้มตำแล้วก็ซื้อไก่ย่างไก่ย่างอีกไก่อบไปฝากคุณซอมด้วย ไปคลุกข้าวกินกัน อืม หญิง หญิงเขาดูรถนี่ทุกคน เขาแปลกตาดิเขาตื่นเต้นดิเดี๋ยวเขาคงจะไปเล่าให้พวกนั้นฟังอะฮะ เล่าพวกมาเวล <laughs> เล่าพวกพี่ๆเขาฟังอะ หญิง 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 นางตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะหญิง ฮะ หญิง แน่ แน่ เดี๋ยวกลับไปก็ไปเล่าให้พวก <laughs> พวกพี่ๆเธอฟังนะหญิง อุ้ยนาโนะมันคงจะว่าให้เมื่อกี้นาโนะร้องแปดหลอดแล้วทุกคนมันเด็กน้อยร้องแบบดังมากเลย <laughs> ร้องมันตาตา คือผมเอามาไม่ได้ไงนาโนะคือเขาเขาอยู่แบบหญิงไม่ได้ทุกคน หญิงเขาเป็นนี่หญิงเออแค่อะไรเตือนติดเต้นเลยหอมกันด้วยนะตื่นเต้นเลยอืม อืมหนูตื่นเต้นนะส้มตำแต่ละหญิงหญิงเขามาส่งส้มตำแล้ว เท่าใดครับผม
สามสิบ
เขาลืมเอาไก่มาส่ง หญิง อะไร เดี๋ยวเธอจะได้กินไก่หอมๆแน่เลยเนี่ย ฮะ เธอแล้วเธอยังไงวะเนี่ยฮะ ฮะถ้าได้กินไก่เธอยังไงเนี่ยฮะหญิง <laughs> ฉันว่าเธอตื่นเต้นกับได้กินไก่นี่เธออยากรู้เหมือนกันว่านางจะ นางจะรู้สึกยังไง คือเดี๋ยวมันจะมีไก่ไงทุกคนไก่ก็จะมีกลิ่นใช่ไหม นะแต่ตอนนี้นางตื่นเต้นมากกว่าไง ฉันอยากรู้ว่าระหว่างตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นกับโลกภายนอกอะ กับได้กินไก่นี่เธอจะมีความรู้สึกยังไงวะฮะ หญิงนั่นมองหญิงเขามองคุณป้าเขาสับไก่อยู่นู่นนะ อืม อืม ยังไงอะอืมยังไงอืม อืมหญิงคุณตาอืมตาอืม อืมหญิงเก่งจ้ะเก่งมากทุกคน ตอนนี้ผมก็รอไก่ ไก่ย่างอยู่ ไม่รู้ หญิงไม่รู้เท่าไหร่หญิง เดี๋ยวเขาจะมาส่งไก่เลยนะเธอ แล้ว เท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ โอเคครับผม
เจ้าขอบใจด้วย
ขอบคุณครับ โอเคเขามาส่งไก่แล้วเธอ อืม หญิง ฉันจะไปเลยนะ โอเค กลับกันแล้วป่ะโอเค ก็ตอนนี้เราก็กลับกันแล้วหญิงก็ได้กินไก่ด้วย โอเค ระหว่างผมขับ โอเคนะหญิง โอเคนะ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงฉันรู้ว่าเธอได้กินไก่นั่งลง นั่งลง นั่งลงตรงนั้นอ่าอ่าโอเคจ้ะจ้ะโอเคจ้ะตาจะรีบขับแล้วโอเค โอเค ตอนนี้ผมจอดจะมาแวะซื้อน้ำแข็งหญิงตาลงไปซื้อน้ำแข็งก่อนนะนะ ตาลงไปซื้อน้ำแข็งก่อน ว่า นะตาจะเอาไปกินกับเป๊ปซี่กินกับส้มตำ เธอนั่งรอรถนะ นั่งรอในรถนะฉันไปแป๊บเดียว โอเค ตาไปแป๊บเดียวนะ ตามมานะหญิง เดี๋ยวตามไปแป๊บเดียวเดี๋ยวตามมา โอเคทุกคน ผมได้น้ำแข็งแล้ว รถ พอดีรถมันมาเร็วไง โอเคหญิงเป็นไงหญิง โอ้ย โอ้ยตาทำไมตาไปนานจังเลยตาไปซื้อน้ำแข็ง ตาไปซื้อน้ำแข็งตาจะมากินเป๊ปซี่อืมกินเป๊ปซี่คิดถึงตาเหรอแค่นี้คิดถึงตาเหรออืมหญิง แค่นี้ก็คิดถึงตา โอเค ว่าจะไม่คาดเข็มขัดแล้วหญิงแต่ไม่ได้ เราต้องทำให้ติดนิสัย โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะอืมไปแล้วนะหญิงนะ จ้าตา <laughs> จ้าทำไมไปแป๊บเดียว ร้านส้มตำมันอยู่ไม่ไกลนะหญิงแหม โอเคเธอนอนไป โอเค แหม ทุกคนโอเคครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บ้านนะทุกคนหญิงก็นั่งละเวลาผมจะขับรถนะเขาก็จะนั่งโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านถึงบ้านแล้วคุณนายงงงงหญิงจะไปไหนมาเนี่ยฮะหญิงอืมอืมแม่หนูตื่นเต้นมากเลยตาพาไปซื้อต้มตำแหมหญิงตื่นเต้นอะไรเธอก็ไปหาหมอ <laughs> ไปทางนั้นเหมือนกันแค่นี้ก็ตื่นเต้นหญิงแต่เธอเงียบๆนะเธออย่าบอกนะโนว่าเราไปซื้อส้มตำนะให้เธอบอกว่า ตาพาเธอมา มาตัดเล็บนะโอเคนะแค่นี้นะเรารู้กันนะบอกว่าตาพาขึ้นมาบ้านมาตัดเล็บแล้วเดี๋ยวเธอก็ต้องตัดเล็บเหมือนกันโอเคนะแหมเดี๋ยวหญิงนะโอเคก่อนมามาจับมือก่อนมาจับมือก่อน มาจับมือก่อนโอเคนะโอเคนะ โอเคนะหญิง จ้าจ้าตา <laughs> จ้าจ้าตาโอเคทุกคนเราให้ส่งซิกกันแล้วนะโอเคนะอืมอืมชื่นใจทุกคน ผมอุ้มหญิงลงนะออกจากหน้าต่างนี่ พวกนั้นงงกันใหญ่เลย งงกันใหญ่หญิงจะไปไหนมาเนี่ยนะโอ้หญิงเข้าไปในห้องแล้วนะ นะ พวกเธอพวกเธอมาฟังฉัน ฉันจะมีอะไรเล่าให้ฟัง อืมหญิงนี่นะฉันบอกว่าบอกว่าเขาว่ามาตัดเล็บ นะ นะ ดูนาโนะดินาโนะ นาโนะกำลังเค้นหญิงและหญิงเธอไปไหนเนี่ย เค้นอยู่นะ นะ นะ ดูพี่แจ็คสันเนี่ย แจ็คสันนี่โบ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 อยู่เนี่ย อะไร อะไรอะไรนี่ พวกนี้กำลังงงกันอยู่ หญิงก็คงงงเหมือนกัน คุณนาย คุณนายอยากออกไปโอเคโอเคคุณนายฝากลูกนะโอเคโอเคไปเอาไปโอ้ยโอ้ออกไปเลยอืม คุณนายออกไปแล้วทุกคน คุณนายอยากออกไปหาลูกเขานั่นโอ้ดูดิ นั่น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  นั่นนั่น โอ้แล้ว แจ็คสัน โอ้โหตาลายมากเลย ถ้าคุณนายเขาตวาดแบบเคืองขังเนี่ยพวกเด็กๆเขาก็กลัวนะ เห็นไหมนะนะ นะแม็กกี้ไปเสนอหน้าแจ็คสัน ดู พี่มาร์ค พี่มาร์คแม่ แม่เป็นยังไงบ้างเนี่ยผมไม่เห็นแม่ตั้งหลายวัน ฉันสบายดีฉันสบายดีจ้ะพี่มาร์ค ฉันเบื่อพวกเธอพวกเธอดื้อซน ทุกคน ดูนาโนะ นาโนะ เฮ้ยเซ็ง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 ฉันไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยฉันเซ็งนาโนะ หญิง ตาพาเธอไปทำอะไรมา เนาะฉันไปตัดเล็บมาจ้ะ หญิงแบบใช้ได้เลยนะบอกตาม เดี๋ยวผมไปถอดเสื้อให้หญิงกันดีกว่าอากาศมันร้อน